นี่จะเนี่ยเขาป่า
กราบสวัสดีครับคุณพ่อ
อืม
สวัสดีจ้าสวัสดี
กราบสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดี
จ้าพ่อ
ที่ทั้งหลายให้โชคดีให้มันกันไปก็เลย
งวดที่ผ่านมาบ่ได้มานะพ่อเนาะ ฝันจังไหนก็พ่อคือจะยินว่าฝันตั้งแต่ต่อวิกต่องวดพุ่น
พันไปหาเห็ดอยู่เขาอ่ะ อยู่ภูภูเขาพุ่น
หาเจ็ดกินแล้วอ่ะ
ไปเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ด
อืมแม่นบ่เคยไปเก็บเห็ดจักเทื่อเอ้า มันสิได้บ่เห็ดบ่ฮู้เห็ดว่ามันเห็ดอีหยังบ่ฮู้ว่าเห็ดเห็ดก็หลายหลายเลยเห็ดก็ได้ แต่แต่หากผู้ฮู้เอาตั้งเฮ็ดหยังแฮงก็ได้แต่ถามแต่ถามแต่ผู้เฒ่าล่ะ ได้
มีทุกเฮ็ดบ่พ่อ
แม่นมีทุกเฮ็ดแต่บ่ฮู้ว่าเฮ็ดอีหยัง
อ่า
ที่มันสิเฮ็ดปวกหรือสิเฮ็ดละโงกเฮ็ดหยังก็แน่มันบ่ฮู้นะบ่เคย บ่เคยไปเก็บเห็ดจักเทื่อ
ตามจริงบ่เคยไปเก็บเห็ดเถื่อ
บ่
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเห็ดนั่นหลายอยู่เห็ดนั่น
อืม
พ่อพ่อหลายอยู่แต่ว่า ถามแต่ผู้เฒ่าเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ไปนำผู้เฒ่าบ่พ่อ
แม่นแต่ผู้เฒ่าสองสามคน
ผู้เฒ่าผู้ใดล่ะบัดนี้
บ่ฮู้ไปนำกัน
เอ้า
แต่บ่ฮู้บ่ฮู้ผู้เฒ่าไปไปพ้อกันจังซี่ล่ะเข้ากันอยู่ป่าพุ่นน่ะ
อืม
แต่บ่รู้จักหน้า
บ่บ่ฮู้จักหน้าเพิ่นก็ เพิ่นก็ว่าเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เพิ่นก็บอกอยู่ดอก อันนี้กินได้อันนี้กินบ่ได้เพิ่นก็บอกอยู่
เพิ่นก็บอกเลย
เพิ่นก็บอกว่า
อืม
คันตัวใดกินได้เอาโลดเอาใส่ อันกระตาเลยว่าซั่นคันตัวใดกินบ่ได้ก็อย่าเอาได้ว่าซั่นตายได้ว่าซั่น
เพิ่นว่าเออเพิ่นก็บอกดีเนาะ
<laughs> เออ บัดนี้ไปไปไปเก็บเห็ดเห็ดบักหลายแต่บ่เอาหลายเด้
ค่ะ
อืมเพิ่นนั่นเอาหลายผู้เฒ่ากับสองสามคนเอาหลายแต่ผมบ่เอาหลายผมย้านนะ ย้านมันเบื่อแม่นย้านเบื่อ
ย้านเบื่อ
ย้านย้านเบื่อย้านเมาเลยบ่เอาหลายเห็ด เห็ดเห็ดปวกหรือเห็ดละโงกหยังละปนกันนั่นล่ะเรียกมันรวมกันนะ
ค่ะ
อืม
จักเห็ดจังตัวเห็ดหยังก็รวมกัน เพิ่นเพิ่นว่ากินได้กินได้กินได้ก็เลยเอาใส่กระตารวมกัน
เต็มอัญะ
แม่น เฮ็ดเฮ็ดหยังมันกระดอกกระเดี่ยได้แต่ว่าบ่เคยบ่เคยเก็บเห็ดจักเทื่อหรือว่ามัน หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางให้บ่ว่าบ่เคยเก็บเห็ดจักเทื่อ
<laughs> จะที่จะทางคนไหน
เออเฮ็ด
ที่จะทางบ่แจ้งอีพ่อบ่จักแล้ว
แม่นบ่เคยเก็บเห็ดจักเทื่อ
แต่ว่าผู้ไปพ้อกันไปไปนำกันนี่บ่ฮู้จักแม่นบ่ว่าว่าเป็นผู้ใด
บ่ บ่บ่บ่ฮู้บ่รู้จักเพิ่น
จะบ่คือกันบ่กับงวดมันออกอีหยังก่อนงวดนั้นที่มันที่พ่อเห็นสองสี่น่ะแม่นบ่เหรอ
ถามเพิ่น แม่นเออท่านนั่นล่ะบ่ฮู้จักเขานั่นก็ได้
นั่นบ่รู้จักคือกัน
ที่เพิ่นชี้บอกวันเลขที่น่ะเนาะ
แม่นเออมีบ่ประเด็กที่นั่นบ่บ่ฮู้จักเขาดอก
อื
มีหญิงมีหญิงสองคนหรือสามคนนี่ล่ะบ่ฮู้ว่า
ม โอ้เที่ยวไปเก็บเห็ดนี่ก็มียิงคือกันบ่พ่อ
แม่นมีหญิงคือกัน
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าผู้เฒ่านี่ล่ะก็บ่มีผู้หนุ่มเท่านั้นล่ะไป
ครับ
มันเป็นผู้เฒ่า
อืม
มันเป็นผู้หนุ่ม ก็เลย ไปไปก็เลยผู้เมื่อขึ้นมาเอ้าผู้พันตัวนี้ว่าซั่น
อืม
ผู้เมื่อขึ้นมาโอ้ พันบ่เคยหาเห็ดหาปลาตั้งแต่ตั้งแต่สิบกว่าปีแล้วบ่เคยหาเห็ดหาหอยเนาะ
<laughs>
ว่าแต่ว่าแต่ไปว่าแต่ไปหาเฮ็ดอีหลีแท้ๆมันผัน
อื
อืมเมื่อขึ้นมาเออกูผันตัวเลยว่ะเพราะว่าเลขออกประมาณสองมื้อบ่
ม
นี่แหละสองมื้อนี่ล่ะ
อืมเลขออกประมาณสองมื้อก็สิเป็นประมาณวันที่
สิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละสิบเก้านี่ล่ะ
อืม
ผัน
ครับผม
ผันต่องวด
ฝันต่องวดต่อวิก
ผันผันแล้วบ่ผันอีกได้บัดนี้
ค่ะ
ผันแล้วผันเลยบ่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 ต่อเลยว่ะ
ก็ยังบ่ฝันเท่าเดี๋ยวนี้
บ่คือจังผันนั่นของบ่าวแอมนั่นล่ะ
อืม
ได้ห้าสามกับหกสามนี่แล้วเลยบ่ผันเลย
ครับ
บัด
เอาเขาจะตีเลขจังไดล่ะพ่อบัดนี้
ฮะ
เลขเขาจะตีแนวใด
ก็ก็สิตีเลขก็เอามาเลยเขียนไว้อยู่ในกระดาษก็เลยบอกว่า เฮ็ดมันก็เจ็ดเนาะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าก็เก้า
ค่ะ
อันสามคนก็สาม สาม ตีตีเก้าเจ็ดสามติ
เก้าเจ็ดสาม
แม่น
อืม
เก้าเจ็ดสาม ที่ขึ้นที่ลงนะเจ็ดสามเจ็ดสองมาเลยติ
ค่ะ
โอ้ถ้าให้ตีพ่อจะตีเป็นเก้าเจ็ดสามเพราะไปเห็นผู้เฒ่าสามคน
แม่น แม่น ผู้เฒ่าสามคน
ผู้เฒ่าก่อนก็เลยจะเป็นเก้า เฮ็ดเป็นเจ็ดสามคนก็คือสามเลยตีให้เป็นเก้าเจ็ดสาม
แล้วก็ผมกับผู้หนึ่งแม่นบ่
อื
ผมกับผู้หนึ่ง
ม อ๋อ
มันก็เป็นสามเป็นสี่ นี่นะผมผมผมเขียนไว้ในสามเจ็ดกับสี่เจ็ด
ครับ
เขียน
สามเจ็ดกับสี่เจ็ด
อ๋อถ้าถ้าตัดสองตัวนะบ่พ่อ
แม่น
ถ้าตัดสามตัวเก้าเจ็ดสาม
เออ
มันก็จะเป็นเจ็ดสามเจ็ดสี่จังสี่แม่นบ่
นี่ละ
อืมซื้อขึ้นน้ำแน่
เก้า เก้าสี่เท่านั้นแหละ
อื
มันหนีไปไกลกันเนาะใกล้ๆกันล่ะ
ม มันเลขมันอยู่ไกลๆกันที่เก่าเนาะพ่อเนาะมันบ่ได้ค่อยหนีไกลได้เลข
แม่น บ่
อ้อแอะหนีไปหนีมากลับไปกลับมาอยู่นี่แต่เลขซุ่มเก่าๆอยู่มาแลนออกอยู่นี่ อืม
บ่หนีดอกประมาณกะเหมาะกะเหมาะกะเหมาะเจ็ดสามกับ เจ็ดสี่นี่แหละ
อืม
นี่ละแค่นี้แหละเขียนไว้อยู่หั่นสองคู่อยู่
เก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสี่ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชม
แม่น
แต่ว่าคันตัดกะตัดเจ็ดสามเจ็ดสี่พอแล้วว่า อืม
แต่ว่า แต่ว่าพี่แต่ว่า คนตายเขาจะแปลว่าศูนย์เนาะ
แม่นพ่อ
อืม สามก็เป็นศูนย์สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ ตี แต่ว่าแต่ผมตีตีตีไปจังสี่ละเจ็ดสามเจ็ดสี่ละ
แต่แต่เก่าตามจริงนี่ของคุณพ่อว่านี่ความฝันมิจะตีเอาได้ครับผมท่านผู้ชม ส่วนมากมิจะตีเอา คืองวดมันออกสองสี่เนี่ยตามจริงเพิ่นก็สี่บอกวันเลขที่อยู่แต่ว่า บ้านเลขที่มันสี่สี่แต่เพราะว่าว่ามันมันเป็นผู้เฒ่ามียิ่งสองคน มียิ่งสองคนมันก็สามารถเป็นสองสี่ได้เพิ่นก็ว่าได้ตีให้สองสี่กับสี่สี่งวดนั้นก็ปรากฏว่าออกสองสี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตรงเป๊ะได้ได้งวดนั้นเนาะ เลขพ่อเลขพ่อเล่านี่คันออกออกตรงยีดีได้แม่แม่บัว
แม่นอยู่
ไม่ได้ออกตรง ส่วนมากออกตรงเลย
งวดนี้ก็ย่านมันเก้าสี่เจ็ดนั่นแหละเก้าเจ็ดสี่แหละ
เก้าเจ็ดสี่เนาะพอเนาะเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสามเอากันไว้น้ำใน
แม่น แม่น
ขึ้นลงครับผมตัดเลนกับเจ็ดสามเจ็ดสี่แม่บอกพ่อ
ก็ คำทีคำทีคำภูมีโดมีโชคมีดวงหันหัวขึ้นหัวลงเก้าสี่สี่เก้า
โอ้พอเราตัดเก้าสี่น้ำนี่
แม่น
ตัดเก้าสี่เท่านั้นแล้วพอเราว่ากลับหัวกลับหางน้ำเด้อเป็นหกสี่น้ำเลขคือบอกง่ายๆซะครับผมถ้าตัดเพิ่นใช้ตัดอยู่เจ็ดสามเจ็ดสี่แล้วก็เก้าสี่แต่ว่าเลขเก้ากับเลขหกเป็นเลขตัวเดียวกันพอเราว่าต้องกลับหัวกลับหางไว้น้ำเป็นหกสี่น้ำหางหนึ่งกันไว้เอานะครับผมเนาะเดี๋ยวว่าเที่ยงจะให้แอดมินของเขาเขียนใส่กระดาษให้พ่อว่าเพิ่นโยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอเนาะ
ลัง ลังลัง ลังเทื่อมันเรียกหกหันหัวขึ้นเลย
ตีลังกาเนาะพ่อเนาะ
แม่นกันไว้กันไว้แน่
ตามเบิ่งตัวเลขนะพอเราเนาะครับผมว่า
มันนี้ไปใช้เราคือแล้ว
นี่ลาเป็นเป็นพอพออ่ะครับผมเบิ่งเอาเด้อครับผมท่านผู้ชมพออีพอว่าแล้วว่าคือแล้วแล้วว่านี่ละเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสี่สี่ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะแต่ว่าพอเรามักคาราบาเจ็ดสามกับเจ็ดสี่นี่มักเจ็ดหลายๆกว่ากันพอ
นะ
เลขสองหางนี่เก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสี่นี่มักตัวใดหลายกว่ากัน
นี่แหละเจ็ดสี่แหละ
มักเจ็ดสี่โอ้พอเรามักเจ็ดสี่หลายกว่าเจ็ดสามเนาะแต่ว่าก็แสดงว่าตกกันไว้ครับผมเก้าเจ็ดสามพอเรามักเก้าเจ็ดสี่ตัดสองตัวกับเจ็ดสี่เจ็ดสามแล้วก็เก้าสี่พอเราว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อกันเก้าสี่นี่หันหัวลงคำแนเป็นหกสี่สี่ครับผมเนาะก็ว่าถือว่าหลายตัวหรอกครับผมท่านผู้ชมอ่ะไปมากลอกแคปหน้าจอไปเบิ้งครับผมมาเที่ยงมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางคุณพ่อว่าเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นอยู่ได้ครับผมท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาพอเที่ยงวันนี้มาเอาก็จริงอยู่ความฝันผิดแต้มเดียวครับผมเลขออกสี่หกหกสี่เนาะเพิ่นให้สามหกหกสามเนาะก็ถือว่าเฉียดแต้มเดียวแต่ว่าเลขคำนวณเขาครับผมฉะนั้นแล้วงวดนี้เดี๋ยวพอเที่ยงจะเอาเลขคำนวณให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเนาะเอาสุดท้ายนี้ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับผมโชคดีตลอดปีตลอดไปครับผมเพราะว่าสิซื้อเก้าเจ็ดสามหรือว่าเก้าเจ็ดสี่ไก่ถือสามตัวตรงๆเนาะครับผมเนาะบ่ต้องปิดต้องเพี้ยวแล้วก็ตัดเหรียญกับเก้าสี่หรือว่าเจ็ดสามเจ็ดสี่ขอให้ถือจังๆคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนจากกันที่เก่าครับผมท่านผู้ชมพระเจ้าเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีผู้ใดได้ซอยขาดซอยขายได้ไปฟังรายละเอียดจากปากปู่เลยขอบคุณได้หลายครับพ่อขอบคุณได้หลายคร
แม่น
ดีจ้า
ับ
สาธุสาธุสู้ให้มันวันนี้ก็
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดโตไว้จะเกิดบารมีมียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปูเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปูเปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปูวิโรธวิโรธยัตนบนคือปูรอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปูรอดมาจากสายปูรอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปูรุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา